สวัสดีค่ะวันนี้เรื่องเล่าก่อนนอนมีเรื่องราวดีๆมาเล่าให้ฟังอีกแล้วค่ะ ตำนานกำเนิดโลกของไวกิ้ง ก่อนหน้าที่ศาสนาคริสต์จะมาถึงสแกนดิเนเวีย บรรดาชาวนอร์สที่ครอบครองดินแดนแห่งนี้ได้นับถือศาสนาอาซาทรู ซึ่งเป็นศาสนาแบบพหุเทวนิยมที่มีการนับถือเทพเจ้าหลายองค์ ซึ่งศาสนาดังกล่าวได้อธิบายถึงการกำเนิดโลก ตามคติความเชื่อของชาวนอร์สเอาไว้ ตามตำนานของชาวนอร์ส หรือที่รู้จักกันในชื่อของชาวไวกิ้ง ได้เล่าไว้ว่า เมื่อครั้งบรรพกาลก่อนที่จะเป็นโลกนั้น จักรวาลมีเพียงความว่างเปล่า จนกระทั่งเมื่อเวลาผ่านไป ก็บังเกิดเป็นทุ่งน้ำแข็งอันกว้างใหญ่มหึมา ซึ่งขนาบด้วยดินแดนสองแห่งทางเหนือและใต้ โดยดินแดนทางเหนือเรียกว่านีเฟลเฮม เป็นดินแดนแห่งเมฆหมอกและความหนาวเย็น ส่วนดินแดนทางใต้นั้นเรียกว่ามูสเฟลเฮม เป็นดินแดนที่เต็มไปด้วยเพลิงอันร้อนแรงที่เผาผลาญไปทั่ว ในกาลต่อมา ได้มีสะเก็ดเพลิงจากมูสเฟลเฮมกระเด็นขึ้นไปยังทุ่งน้ำแข็ง ทำให้ภูเขาน้ำแข็งลูกหนึ่งละลาย และปรากฏมีแม่วัวขึ้นมาตัวหนึ่ง ชื่อว่าโอดูมลา โดยแม่วัวตัวนี้ถือเป็นสิ่งมีชีวิตอันดับแรกสุดในจักรวาล หลังจากเกิดมาแล้ว โอดูมลาพยายามหาอาหารกินด้วยการเลียน้ำแข็งใกล้ตัว นานวันเข้า ก้อนน้ำแข็งนั้นก็กลายเป็นสิ่งมีชีวิตขนาดมหึมาที่ชื่อว่ายีเมีย ซึ่งมีร่างกายประกอบด้วยเกล็ดน้ำแข็งมากมาย ยีเมียดูดนมของแม่วัวโอดูมลาเพื่อประทังชีวิต และในเวลาต่อมา เกล็ดน้ำแข็งบนร่างของเขา ก็ได้แตกออกมาเป็นพวกยักษ์รุ่นแรกๆ ซึ่งมีชื่อว่ารีเม่ ขณะที่แม่วัวโอดูมลาก็ยังคงออกหากินด้วยการเลียภูเขาน้ำแข็งต่อไป จนกระทั่งน้ำแข็งอีกก้อนได้แตกออก และปรากฏร่างของบรรพชนของเหล่าเทพเจ้า นามว่าบูรีขึ้นมา ซึ่งเทพบูรีนี้มีรูปร่างที่งดงามและแข็งแรงผิดกับพวกยักษ์ที่มีร่างกายใหญ่โต เทพบูรีมีพระโอรสนามว่าบอ ซึ่งต่อมาได้แต่งงานกับยักษ์สาวแสนสวย นามเบสล่า จากนั้นทั้งเทพบอและพระชายาเบสล่า ก็ช่วยกันเพาะต้นอ่อนของมหาพฤกษาแห่งโลกที่ชื่อว่าอิกราซิล ซึ่งในภายหลัง มหาพฤกษาอิกราซิลนี้จะยึดโยงโลกต่างๆเข้าไว้ด้วยกันอย่างมีดุลยภาพ เทพบอกับพระชายาทรงมีพระโอรสด้วยกัน3พระองค์ คือ จอมเทพโอดิน เทพบิดรโฮเนีย และเทพบิดรโลเทอร์ ซึ่งในเวลาต่อมา เทพสามพี่น้องนี้ได้ทำสงครามกับพญายักษ์ยีเมีย จนทำให้ดินแดนน้ำแข็งสั่นสะเทือนไปทั่ว ซึ่งสงครามในครั้งนี้เทพเจ้าทั้งสามเป็นฝ่ายกำชัยชนะอย่างเด็ดขาด โดยสังหารพญายักษ์ยีเมียลงได้ ทั้งนี้โลหิตของพญายักษ์ได้ไหลบ่าท่วมเหล่ายักษ์รีเมทั้งหลาย จนล้มตายเกือบหมด และเหลือเพียงยักษ์ไม่กี่ตนเท่านั้นที่รอดชีวิตไปได้ หลังจากสังหารยีเมียแล้ว โอดินและอนุชาทั้งสองก็นำร่างของยีเมียมาสร้างเป็นโลกพิภพ โดยเสกเนื้อหนังของพญายักษ์ให้เป็นแผ่นดิน เลือดกลายเป็นทะเลและสายน้ำ กระดูกกลายเป็นขุนเขา เส้นผมกลายเป็นต้นไม้นานาพันธุ์ ส่วนขนคิ้วได้กลายเป็นทุ่งหญ้า ซึ่งโลกที่เหล่าเทพเจ้าทั้งสามสร้างขึ้นนี้ ได้ถูกขนานนามว่า มัชฌิมสถานหรือมิดการ์ด เมื่อสร้างผืนโลกเสร็จแล้ว เหล่าเทพเจ้าได้นำกระโหลกของยีเมียไปตั้งครอบไว้บนเสายักษ์สี่ต้นเหนือผืนโลก และใช้ส่วนโค้งด้านในของหัวกระโหลกเป็นท้องฟ้า และสร้างหมู่เมฆขึ้นมา จากนั้นจอมเทพโอดินก็ทรงมีพระบัญชาให้คนแคระสี่ตนชื่อว่า นอทรี ซูทรี โอสทรี และเวสทรี คอยดูแลเสาค้ำฟ้าทั้งสี่ต้นที่อยู่ในทิศเหนือ ใต้ตะวันออกและตะวันตก หลังจากสร้างท้องฟ้าแล้ว เทพทั้งสามจึงไปยังมุสเฟลเฮม และนำสะเก็ดไฟดวงใหญ่สีทองมาสร้างเป็นราชรถสุริยัน พร้อมกับสร้างสุริยเทวีนามว่า โซล และได้นำสะเก็ดไฟขนาดรองลงมาที่มีสีขาว มาสร้างเป็นราชรถจันทรา พร้อมกับสร้างจัทราเทพนามว่า มานิ หลังจากนั้นก็ทรงนำสะเก็ดไฟดวงเล็กๆมากมาย มาสร้างเป็นดวงดาวประดับบนท้องฟ้า หลังจากมิดการ์ดเสร็จสมบูรณ์ จอมเทพโอดินก็สร้างมนุษย์คู่แรกของโลก โดยสร้างผู้ชายมาจากต้นแอด และทรงให้ชื่อว่าอัต และสร้างผู้หญิงขึ้นมาจากต้นเอม และให้ชื่อว่าเอมบลา จากนั้นเทพโอดินได้ประทานจิตวิญญาณให้แก่พวกเขา เทพโฮเนียประทานความรู้สึก และเทพโลเทอร์ประทานการพูดเห็นและสัมผัสต่างๆ ทั้งอัตและเอมบลามีร่างกายที่งดงาม ทั้งสองได้กลายเป็นบรรพบุรุษของมนุษย์ทั้งมวลในมิดการ์ด ขณะที่จอมเทพโอดินและอนุชากำลังสร้างสรรค์สรรพสิ่งอยู่นั่นเอง บรรดายักษ์รุ่นใหม่ที่สืบเชื้อสายมาจากพวกรีเม ที่รอดชีวิตเมื่อครั้งเหล่าเทพเจ้าทำสงครามกับพญายักษ์ยีเมีย ก็เริ่มทวีจำนวนมากขึ้น พวกยักษ์เหล่านี้ได้ไปอาศัยรวมกันอยู่ในดินแดนแห่งหนึ่ง ซึ่งมีชื่อว่าอัดกาด หรืออีกชื่อหนึ่งคือโจทุนไฮ โดยจอมเทพโอดินได้ทรงนำเอากระดูกของยีเมียที่เหลืออยู่ มาสร้างเป็นกำแพงใหญ่กั้นระหว่างดินแดนโจทุนไฮกับมิดการ์ดเอาไว้ แต่กระนั้นก็ยังมียักษ์ที่มีฤทธิ์มากบางตนลอบเข้ามาในดินแดนมิดการ์ด และแปลงร่างมาสมสู่กับมวลมนุษย์ จนทำให้มนุษย์รุ่นต่อมามีความชั่วร้ายปะปนอยู่ในสายเลือด เมื่อจอมเทพโอดินทรงทราบเรื่อง ก็ทรงดินแดนแห่งหนึ่งเพื่อเป็นที่อยู่ของเหล่าเทพ และใช้สำหรับคอยดูแลคุ้มครองมวลมนุษย์ จากนั้นก็ทรงให้ชื่อดินแดนนี้ว่าอัสการ์ด ซึ่งแปลว่าอุทยานแห่งทวยเทพ โดยในอัสการ์ดจะเป็นที่ประทับของคณะเทพแห่งสงครามและแสงสว่าง ซึ่งประกอบด้วยเทพเจ้าหลายพระองค์ เช่นธอร์เทพแห่งสายฟ้า ผู้มีค้อนวิเศษเป็นอาวุธ บานเดอร์เทพเจ้าแห่งความดีงาม เฟรย่าเทพธิดาแห่งความงามและความรัก นอกจากนี้อัสการ์ดยังเป็นที่ตั้งของมหาปราสาทกลอดเฮม ซึ่งจอมเทพโอดินจะเสด็จมาประทับบนเทวบัลลังก์ในมหาปราสาทแห่งนี้ เพื่อเฝ้าติดตามความเป็นไปในมิดการ์ดหรือโลกมนุษย์ โดยมีสะพานสายรุ้งที่เรียกว่าบีฟรอสต์เชื่อมระหว่างอัสการ์ดและโลก อีกทั้งจอมเทพโอดินยังทรงสร้างหอขนาดใหญ่ ที่เรียกว่าวันฮัลล่า เอาไว้สำหรับเป็นที่ชุมชนเหล่าเทพ และดวงวิญญาณวีรบุรุษทั้งหลาย โดยในวันฮัลล่านี้ จะมีบรรดาวัลคีรีซึ่งเป็นนางฟ้าที่แต่งกายด้วยชุดนักรบคอยดูแลต้อนรับวิญญาณผู้กล้าทั้งหลายที่มาที่นี่ หลังจากสร้างสรรพสิ่งทั้งปวงแล้ว จอมเทพโอดินได้เดินทางไปพบชาววานิ ซึ่งเป็นเผ่าพันธุ์อันศักดิ์สิทธิ์และสูงส่ง ที่อาศัยอยู่บนยอดของมหาพฤกษาโลกอิกราซิล เพื่อขอเรียนรู้ถึงสติปัญญาอันยิ่งใหญ่ ที่จะทำให้พระองค์ทรงทราบถึงชะตากรรมในอนาคต และวันสิ้นโลก ทั้งนี้จอมเทพโอดินทรงให้ความสำคัญกับความฉลาดรอบรู้เป็นอย่างมาก โดยครั้งหนึ่ง พระองค์ทรงยอมเสียพระเนตรไปข้างหนึ่ง เพื่อแลกกับการดื่มน้ำจากบ่อน้ำพุแห่งสติปัญญาที่มียักษ์ตนหนึ่งเฝ้าอยู่ การที่จอมเทพโอดินทรงทุ่มเทให้กับการแสวงหาความฉลาดรอบรู้ถึงเพียงนี้ ก็เพราะพระองค์เชื่อว่า ความรอบรู้ทั้งปวงจะช่วยให้พระองค์สามารถรับมือกับชะตากรรมของวันสิ้นโลกที่จะมาถึงได้ และก็เนื่องด้วยจอมเทพทรงล่วงรู้ถึงการมาถึงของวันสิ้นโลกนี่เอง พระองค์จึงได้ใช้วันฮัลล่าเป็นสถานที่รวบรวมดวงวิญญาณของเหล่าผู้กล้า เพื่อเตรียมการสำหรับมหาสงครามในวันสิ้นโลก ทว่าสุดท้ายแล้วทุกอย่างก็ต้องดำเนินไปตามเส้นทางแห่งโชคชะตาที่แม้แต่จอมเทพก็ยังไม่อาจหลีกพ้น หากชอบคลิปนี้กรุณากดติดตามเพื่อรับฟังเรื่องราวดีๆเหล่านี้ได้ในทุกๆวัน ขอขอบคุณค่ะ